สวัสดีครับผม Nickatsu วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน channel ของผมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Digimon Master Online Server Omega Steam นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเล่นผ่านช่องทางของ gameking ก็ได้นะครับ ก็สุดแล้วแต่จะเลือกเลย ก็สบายดีกันไหมครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอโทษที่ห่างหายไปจากการลงคลิปเนี่ยมานานนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับอีเวนต์จัมนะครับ ที่จะเข้ามาใน patch ที่ใกล้จะถึงนะครับ ก็ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดมากนะครับ เพียงแต่ว่ากิจกรรมจัมที่จะเข้ามาถึงเนี่ยมันแจกร่าง X นะครับสามตัวก็จะมี สาม สายนะครับ เป็นสาย Data สายไวรัสแล้วก็วัคซีนนะครับ ก็หลักๆนะครับจะเป็นไดนัส X นะครับไวรัสเป็น Gallant X หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเรียกว่าดุก X ก็ได้นะครับ สายวัคซีนเป็นตัวอันฟอร์ดบีรามอน X นะครับ ก็จะขึ้นรูปให้ดู จะมี สาม ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กังวลเกี่ยวกับว่าใครเนี่ยจะไปหามาฟักยังไงอีเวนต์เนี่ยก็จะแจกให้ตามแต่ละตัวแต่ละสายที่เราเลือกก็เลือกกันให้ดีนะครับว่าจะอยากได้ตัวไหน หรือว่าใครเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ก็ลองดูคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำอีเวนต์นะครับก็คืออย่างแรกเลยเราจะสร้าง ไอ ดี ใหม่หรือว่าเป็น ไอ ดี เก่าก็ได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยสร้างเนี่ยตัวละครใหม่เท่านั้นนะครับผู้เล่นเก่าเนี่ยจะไม่ได้สิทธิประโยชน์จากตรงนี้เลย เวลาเราสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาปุ๊บให้เราก็ทำตาม tutorial นะครับอย่ากด skip นะครับสำหรับใครที่เล่นนานแล้วเนี่ยก็กด skip ได้แค่ช่วงแรกนะครับโอเมก้านะครับไปตีกับตัวเด็กมอนอาตรงนั้นเนี่ยสามารถกด skip ด้านขวาล่างได้เลยนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับพอเสร็จจากอพอเสร็จจาก tutorial ที่ให้ไปฆ่าเด็กนะครับก็จะเป็น tutorial เกี่ยวกับการฟักไข่แล้วก็การสแกนก็ให้ทำตามนั้นนะครับอย่ากด skip พอทำเสร็จเนี่ยแล้วก็จะได้เลือกสายนะครับจะมีด้วยกันสามสายก็จะคือสายวัคซีนไวรัสแล้วก็ Data เพื่อนๆก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับแต่วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับแพ็คนะครับว่าเราเนี่ยควรจะเลือกแพ็คไหนดีก็ตัวแรกนะครับผมจะพูดเกี่ยวกับตัว Gallant X นะครับ Gallant X เนี่ยเป็นสายไวรัสใช่ไหมครับก็จะคู่กับตัว Alphamon Oriuken X นะครับเพราะว่า Alphamon เนี่ยสามารถที่จะหาได้จากแกนคูนะครับในระยะยาวเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้นะครับโดยที่ผมเนี่ยจะแปะลิงก์รูปตัว i ไว้ด้านขวามุมบนนะครับครับข้อดีก็คือ Gallant X เนี่ยมีค่า อี วี หรือว่าหลบหลีกเนี่ยที่สูงเมื่อทำโคนเนี่ยสุดนะครับ critical เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับข้อที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยเป็น skill หมู่หรือว่า เอ โอ อี นะครับ เอ โอ อี ก็คือ Area of Effect นะครับ จะเป็นการตีแบบ Area นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ ภาพรวมของแพ็คเนี้ยค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับ เรื่องสายวัคซีนกับสายไวรัสนะครับ ข้อห้านะครับ สามารถลงได้แทบทุกดันนะครับ ในระยะยาว ถ้าเราปั้นแล้วก็ทำตัวมีประดับดีๆนะครับ สามารถที่จะลงได้ทุกดันเลย แต่ว่ามันอยู่ในเงื่อนไขเราเนี่ยจะต้องไปเก็บ buff ของ Shadow Lab นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำทีหลังนะครับว่ามันควรใช้กับวันอะไร แพ็กเกจนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยสำหรับข้อเสียนะครับก็คือ Gallant X เนี่ยค่อนข้างเลือดน้อยนะครับ ไม่สามารถลงดัน End Game หรือว่าท้ายเกมเนี่ยไหว เช่นพวกดันสเกลเกมอน ดันเมียวไมโอทิสเวนอมนะครับที่เอาไว้หาทูไว้ได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะลงไม่ได้ทีเดียวนะครับถ้ามีตัวเนี่ยเป็นสาย sup ได้นะครับ ก็ไป heal ได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปตกใจอะไรนะครับข้อเสียอย่างที่สองนะครับก็คือต้องหาที่ปลดร่างสามร่างนะครับ ก่อนที่เราจะปลด Gallant X นะครับ ข้อ สี่ ก็คือต้องใช้ดวงเนี่ยในการรอสุ่ม เอ โอ เอ็กซ์ นะครับเพื่อให้ได้สายวัคซีน แต่เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าแกนคูเนี่ยเป็นดันที่ถาวรนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถหา เอ โอ เอ็กซ์ ได้เรื่อยๆ หรือว่าใครที่มี เอ โอ เอ็กซ์ แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนไปลงเป็นวันตอนหลังสี่ทุ่มนะครับ ก็จะได้โคนมาตี ผมเนี่ยก็เก็บเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นอ่าเมกาเลนฟอร์ดนะครับ ก็คือโคนที่กดยังไงก็ติดกดยังไงก็ค่าตันนะครับ กดตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องใช้ backup หรือว่ายาลีอะไรเลยก็ตามนะครับ มาพูดถึงแพ็คที่สองนะครับ แพ็คไดนัท X กับ อัลฟามอนโอริวเคน X นะครับ ข้อดีก็คือไดไดนัทมอน X เนี่ยมีค่า อี วี หรือหลบหลีกที่สูงนะครับ เมื่อทำค่าโคนแล้วก็อย่างที่สองนะครับ damage skill เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ สามารถที่ใช้ เอ เอส บี ได้นะครับ หรือว่า skill break ข้อ สาม ก็คือแอนิเมชันการตีเนี่ยค่อนข้างไวนะครับ ข้อดีอีกข้อก็คือสาย Data สามารถที่จะเอาไปตีเป็นพวกโอเมได้นะครับ ก็ถ้าทำดีๆเนี่ยก็อาจจะติดอันดับได้ ข้อเสียก็คือสำหรับแพ็คนี้นะครับไดนัท X เนี่ยมีเลือดค่อนข้างน้อยนะครับ ลงดันพวก End Game ไม่ไหวนะครับ ก็ไม่ใช่ตัว สาม เอส นะครับ ถ้า สาม เอส บวกขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะลงดันพวกสเกลเมียวเวนอมไหวนะครับยกเว้นตัวเดียวก็คือตัวอ่าเบเซเอ็กนะครับ สามารถที่จะใช้ทริปเนี่ยลงดันสเกลได้นะครับ ข้อเสียอย่างที่สองนะครับก็คือต้องใช้ดวงเนี่ยรอในการสุ่ม เอ เอ็กซ์ เพื่อให้ได้สายวัคซีนมา ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วจะเป็นข้อเสียแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ข้อเสียอย่างต่อมานะครับ อย่างข้อที่ สาม ก็คือไม่มี dungeon ที่จำเป็นต้องใช้ Data เท่าไหร่นะครับ ก็ใจนะครับ ข้อ สี่ ก็คือขาดสายไวรัสนะครับทำให้เวลาลง dungeon คิว ดี จี เนี่ยหรือว่า dungeon มังกรเนี่ยค่อนข้างยากนะครับครับ อย่างสุดท้ายนะครับเป็นแพ็คของ Unford v d a m o n X นะครับแบบคู่กับ Alphamon Oriuken X นะครับครับข้อดีก็คือ Unford v d a m o n X เนี่ยมี อี วี ค่อนข้างสูงนะครับ หรือว่าเรียกได้ว่ามี หลบหลีกเนี่ยสูงที่สุดอันดับหนึ่งของเกมเลย แต่ว่าต้องทำโคลนให้ตันนะครับ หรือว่า max นั่นเอง อันที่สองนะครับก็คือเลือดเนี่ยเยอะอยู่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบทั้ง สาม ตัวเนี่ยอันฟอร์ดเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อสาม skill damage เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ข้อที่ สี่ ความไวในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างสูง ข้อ ห้า ได้ใช้อ่ามอนประเภทสายวัคซีนเนี่ยเร็ว เพราะว่าไม่ต้องรอสุ่ม เอ โอ เอ็กซ์ นะครับจากดันแกนคูแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ เอ โอ เอ็กซ์ เนี่ยก็สามารถที่จะสุ่มได้นะครับ แต่ก็แนะนำให้ทำหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกแพ็คนี้แล้วเนี่ยเราก็มีตัวสายวัคซีนแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องรีบทำ เอ โอ เอ็กซ์ หรือว่าอันเป้าริวเคนสักเท่าไหร่นะครับข้อเสียอย่างต่อมานะครับก็คืออันฟอร์ดวีดามอนเนี่ยมีค่า critical เนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทำโคน critical ไฮ max แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับข้อเสียอย่างอย่างต่อมานะครับ ข้อที่ สอง ก็คือขาดความสมดุลในเรื่องสายนะครับ ก็คือเราเนี่ยมีวัคซีน สอง ตัวเนี่ยทำให้เราขาดสายไวรัสหรือว่าสาย Data ไปนะครับทำให้อาจจะลงดันบางดันไม่ได้นะครับ เช่นดันเสือหรือว่าดันมังกรนะครับครับก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่าจะเลือกแพ็คไหน ผมก็ไม่อาจที่จะไปเชียร์หรือว่าไปชี้นำนะครับว่าเออเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกแพ็คไหนดี บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบนะครับที่จะให้คนอื่นเนี่ยตัดสินใจก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับนี่ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับครับสำหรับใครที่มีเรื่องอยากสอบถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือไม่ก็ทักมาผมที่แฟนเพจหรือว่า Discord ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ